คุณยังรักผมอยู่หรือเปล่ามีใจใช่ไนหะ ทุ่คนยังเก็บรูปนี้เอาไว้เห็นนพาอยู่กับทิ่อย่างนี้แล้วนึกถึงตอนเล่นละครด้วยกันจังเลยเนอะตอนสบายนะคะเบานะแล้วไออุ่นจากดูใจคุณคโอ้ตี่น้องเซมซ่าเมื่อใดหัวใจกระววกระวายเราคิดว่าเราไม่ควเราพบกันแบบนี้อีก ุไม่เห็นจะต้องมาถามผมเลยลักเล่นหยุดเดี๋ยวนี้กลับไม่นึกถึงความรู้สึกของดาวเลยไว้ใจไม่ได้สักคนเปลี่ยนโลกทันรร์สคอะไรมาตัดสินว่ายังไงคือชู ล้วแบบไหนถึงไม่ใช่ชูต่างคนอยู่ไกลแสนไกลกลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพันเมื่อเธอสบตากับฉันต่างพบว่าใจเราไว้